สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอของเราอีกครั้งนะครับ ช่วงนี้ใกล้จะถึงเทศกาลที่เราจะออกไปท่องเที่ยวกันแล้วครับ แน่นอนครับว่ากล้องเนี่ยเป็นของคู่กายสำหรับเหล่าช่างภาพใช่ไหมครับ แต่ว่าปัญหาโลกแตกอย่างแรก ๆ เลยนะครับ ก็คือ แล้วเราจะเอาเลนส์ตัวไหนไปดีล่ะครับ เอาไปเยอะเกินแม่งกันหนักขี้เกียจเปลี่ยน เอาไปน้อยไปชิบหายเดี๋ยวไม่ได้ภาพ กับแต่ละคนนะครับไปเที่ยวเขาก็มีสไตล์การถ่ายภาพที่แตกต่างกัน บางคนเน้นรูปแบบโอ้โหอลังเนียบเนียบคมคมๆจัดเต็มไปเลยนะครับ บางคนเนี่ยเน้นน้ำหนักเบาครับ วันนี้นะครับเราจะพาไปดู setup หลาย ๆ แบบเผื่อไว้เป็นแนวทางสำหรับใครที่หาเลนส์ setup สำหรับการไปเที่ยวอยู่นะครับ ก็สามารถกดดู setup ในแต่ละแบบได้ที่ Timestamp ด้านล่างเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ สายแรกเลยเนี่ยจะเป็นสายชิลครับ เป็นเลนส์ตัวเดียวเที่ยวรอบโลกครับ เวลาพกเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีกระเป๋าก็ได้ แค่ว่าสะพายกล้องติดตัวไปเลยนะครับ เลนส์ที่ใช้ก็เลยต้องเป็นซูมเลนส์ที่ระยะค่อนข้างครอบคลุมการใช้งานได้กว้างมาก ๆ นะครับ ตัวแรกที่เราจะแนะนำนะครับก็คือเลนส์ในกลุ่มระยะ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ f สองจุดแปด นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นระยะมาตรฐานแบบมาตรฐานมาตรฐานที่ยี่ห้อไหนก็มีนะครับ มีหลายเจ้าให้เราเลือกเยอะมากเลยครับ อย่างตัว Sony เองเนี่ยก็จะมี Sony เอฟ อี ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ จี เอ็ม Mark ทู นะครับ หรือว่าตัวที่เราใช้งานอยู่นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ นี่ Sigma ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ f สองจุดแปด เหมือนกันครับ ดี จี ดี เอ็น Art อันนี้เป็นตัว Mark แรกนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันตอนนี้มี Mark สอง ออกมาแล้วนะครับ ก็หลาย ๆ อย่างก็ดีมากขึ้นเนาะแต่ว่าเราก็ยังคงใช้ Mark แรกอยู่เพราะว่า Mark พูดตรงๆว่า Mark แรกก็ดีอยู่นะครับ แล้ว <laughs> การที่ต้องขาย Mark แรกไปซื้อ Mark สอง ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อยู่นะครับ ราคาก็ไม่ใช่น้อย ๆ เลยนะครับ หรือว่าถ้าเราอยากได้ความเบามากกว่านี้ เราคิดว่า Sony เอ่อ เอฟ อี ยี่สิบ เจ็ดสิบ เอฟ สี่ ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเลยนะครับ คือช่วง ยี่สิบ มิลก็เป็นระยะที่กว้างพอที่เราจะเซลฟี่ตัวเองแล้วเราเห็นวิว หรือว่าถ่ายสถานที่ใหญ่ ๆ ให้มันดูอลังการได้ หรือว่าช่วงประมาณ เจ็ดสิบ มิลเนี่ย ก็จะช่วยเรื่องของ background separation แยกหน้าชัดหลังเบลอได้ แม้ว่ามันจะเป็น เอฟ สี่ ก็ตามนะครับ หรือว่าถ้าต้องการซูมไกลมากจริง ๆ ผมไม่มีนะ แต่ว่าตัวนี้ผมว่าน่าจะซูมไกลสุดๆแล้วแหละคือ ยี่สิบแปด สองร้อย f สองจุดแปด ถึง ห้าจุดหก ก็เอาเลยครับ ไปยัน สองร้อยอะครับ ก็คือช่วงแบบ normal จนไปถึงกึ่งกึ่งแบบเทซุปเกือบเกือบ super tele แล้วก็คือแบบไกลแบบมากเลยนะครับ แต่ก็ต้องแลกมากับว่ามัน f ไหลเนาะก็คือ สองจุดแปด ถึง ห้าจุดหก นะครับ มาที่อีกสายครับ คือสายที่เน้นความประหยัดคุ้มค่านะครับ เหมาะกับนักเรียนนักศึกษาหรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มต้น แต่อยากได้ภาพที่สวยกว่ามือถือแบบโคตรๆไปเลยนะครับ ดังนั้นนะครับสายนี้เนี่ยเราคิดว่า น่าจะพยายามใช้ของเดิมที่มี รวมกับของดีที่ราคาถูกแล้วก็คุ้มค่าจะดีกว่านะครับ หากเดิมมีเลนส์ kit อย่าง ยี่สิบแปด หกสิบ หรือว่า ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ เนี่ยก็หยิบมาใช้ได้เลยนะครับ คือต้องพูดนะว่าอย่าเกี่ยงว่ามันคือเลนส์ kit แล้วคุณภาพมันจะไม่ดีนะครับ บอกเลยว่าเลนส์ kit สมัยนี้เนี่ย คุณภาพ ดีมากๆนะครับ เอามาถ่ายวงถ่ายวิวอะไรเนี่ยคือใช้ได้เลยนะ แม้ว่า F มันจะไหลแต่คุณถ่ายวิวอ่ะคุณจะใช้ F แบบกว้างๆทำไมคุณใช้ F แคบหน่อยเพราะคุณมีแสงเยอะอยู่แล้วถูกไหมหรือถ้าเฮ้ยไม่ได้คุณก็ใส่ขาตั้งกล้อง แล้วคุณก็เปิด Speed Shutter แบบยาวหน่อย มันก็ยังได้ถูกไหมครับ แต่ว่าพอถ้าสมมุติว่าเราจะถ่ายที่แสงน้อยจริงๆ เช่น เราถ่ายในร้านอาหารช่วงกลางคืน outdoor ที่มีแสงน้อยอย่างเงี้ยอ่ะเลนส์ kit พวกนี้ครับอาจจะเริ่มตอบโจทย์ยากสักนิดนึง หรือว่ามีข้อจำกัดในการถ่ายภาพสักหน่อยใช่ไหมครับนั้นเราอาจจะหา fix lens สักตัวหนึ่งเก็บเอาไว้ด้วยก็ไม่เลวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นแบบตัวที่โอ้โห F กว้างมากๆ ราคาแพงหนักอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมมองว่าสัก เอฟ หนึ่งจุดแปด เนี่ย ผมว่าเป็นช่วงที่มันกำลังดีนะในระหว่างของราคาคุณภาพแล้วก็น้ำหนักนะครับ ถ้าใช้ Sony นะครับ ลองไปดูพวกกลุ่มที่เป็นช่วงเนี่ย อันนี้อย่าง สามสิบห้า นะครับ อันนี้ Sony เอฟ อี เอ่อ หนึ่งจุดแปด เป็นช่วง สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัวนี้เห็นไหมว่ามันก็จะเล็กมากๆเลยนะครับ แล้วก็ คุณภาพโคตรดี เพราะว่าภาพ เมื่อก่อนน่ะผมถ่ายด้วย เลนส์ตัวนี้เลยนะครับ ก็คือคุณภาพดีมากเนี่ย มันจะมีช่อง สามสิบห้า ห้าสิบ แล้วก็ แปดสิบห้า นะครับ ก็บางคนเขาอาจจะเรียกไอ้สาม fix lens สามช่วงนี้เป็นช่วงแบบ Trinity lens อะไรอย่างเงี้ยเอ่อ Trinity Prime lens อะไรอย่างเงี้ยครับ เออ มันจะเป็นช่วงที่แบบ คนจะใช้กันเยอะมากในช่วงของเอ่อในเลนส์ที่เป็นเลนส์ fix นะครับ ถามว่าแล้วใน สาม ระยะนี้เนี่ยแบบไหนดี ผมว่าก็ขึ้นกับมุมมอง แล้วก็ การใช้งานกับความถนัดของเรามากกว่า คือถ้าสมมติว่าใช้ สามสิบห้า มิลอย่างตัวนี้ครับ สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด เนี่ย เราก็จะได้แบบฉากหลังที่เยอะขึ้นมาหน่อย ก็คือพอมันมีความกว้างครับ มันจะนอกจากถ่ายเราแล้ว มันก็จะมีข้างหลังเยอะขึ้นมาเยอะที่สุดเมื่อเทียบกับไอ้สามตัวนี้นะครับ ทำให้เราสามารถที่จะเล่าเรื่องราวระหว่างแบบแบบ foreground กับ background ได้เยอะมากขึ้นกว่าเดิม หรือว่าจะเอาไปถ่าย landscape เนี่ย ผมก็บอกเลยว่า สามสิบห้า ก็ยังเป็นช่วงที่ไม่แย่นะ พูดตรงๆไม่แย่นะ ส่วน ห้าสิบ มิลก็จะเป็นระยะตรงกลางที่ โอเค ฉากหลังอาจจะน้อยลงมาหน่อย แต่ได้ความหน้าชั้นหลังเบลอมากกว่า Depth of Field มันจะแคบกว่าตัว สามสิบห้า ใน F ที่เท่ากันนะครับ แต่ก็ยังได้เห็น background พอมันเห็น background ได้ประมาณนึง มันก็จะสามารถเล่าเรื่องได้ประมาณนึง แต่ก็อาจจะเล่าเรื่องได้ไม่เยอะเท่ากับ สามสิบห้า มิล แต่พอมาเป็น แปดสิบห้า มิลเนี่ย ก็จะเป็นระยะที่เก็บตัวแบบได้ดีมากๆ แล้วก็เบลอฉากหลังออกมาได้แบบค่อนข้างสวย headshot ออกมาเนี่ยคือแบบ เสีย เสียเลยอลังเลยอะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองไปเลือกดูกันได้ก็คือแนะนำว่าให้เป็น kit สักตัวหนึ่งที่เรามีอยู่แล้ว แล้วอาจจะหาเลนส์ fix สักตัวหนึ่งเอาไว้ถ่ายวิวหรือว่าถ่ายเอ่อ portrait อะไรอย่างเงี้ยอาจจะลองหาไปเพิ่มอีกตัวหนึ่งจะเป็นช่วง สามสิบห้า ห้าสิบ แปดสิบห้า แต่ว่าเป็น เอฟ หนึ่งจุดแปด ก็จะเป็นราคาที่น่ารักแล้วก็น้ำหนักเบาพกพาง่ายอย่างเช่นตัวนี้ครับอ่ะผมเทียบไม่ง่าย ตัวนี้นี่คือ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ เดี๋ยวผมเอา สามสิบห้า สามสิบห้า หนึ่งจุดสี่ นี่คือ สามสิบห้า หนึ่งจุดสี่ คือตัวนี้ ตอนนี้คือ สามสิบห้า หนึ่งจุดแปด นะครับ คุณจะเห็นได้เลยว่า หนึ่งจุดสี่ กับ หนึ่งจุดแปด เนี่ยไซส์ต่างกันแบบมหาศาล แล้วก็ที่ผมถือตัวเนี้ยน้ำหนักต่างกันโคตรพ่อโคตรแม่เยอะแบบสุดๆเลยนะครับเห็นไหมต่างกันเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าคุณแบบเอ้ยไม่ต้องการโอ้โหหน้าชัดหลังเบลอแบบเสียแบบอู้จ่ายได้หลายหมื่น ผมว่าตัวนี้พอแล้ว <laughs> แล้วสุดท้ายนะ เชื่อดิ ผมมี สามสิบห้า เยอะมากนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยเชื่อไหมผมมาจบที่ตัวนี้ ทั้งที่ผมมีตัวนี้นะ ผมมี สามสิบห้า จี เอ็ม หนึ่งจุดสี่ นะครับ แต่ผมจบที่ตัวนี้ ก็ถ่ายสวยได้ครับ เห็นไหมสายต่อไปนะครับ ก็คือกลุ่มของ Content Creator ที่เน้นถ่ายคอนเทนต์นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราออกไปถ่ายกันเนี่ย มันก็จะมีคลิปหลักๆเลยนะ ก็คือคลิปที่เป็นเราพูดหน้ากล้อง แล้วก็ B-roll ใช่ไหมครับ โดยที่วิดีโอที่ต้องถ่ายทั้งสองแบบนี้ สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ย อย่างแรกก็คือว่าภาพมันจะต้องกว้างมากพอให้เราสามารถจะเล่าเรื่องภายในเฟรมได้ด้วย เพราะว่าสมมตินะ คุณใช้เลนส์แคบๆเลย แล้วคุณบอกว่าตอนนี้นะครับผมกำลังอยู่บนกำแพงเมืองจีน ถามว่าแล้วถ้าคุณใช้เลนส์แคบ where is กำแพงเมืองจีนให้คุณได้เล่าเรื่อง มันไม่มี ถูกไหม ดังนั้นคุณก็ต้องใช้เลนส์ที่มันมีความกว้างมากพอที่จะทำ background separation ได้สวยประมาณนึง แต่ว่าก็ยังเห็น background ข้างหลังเยอะๆ พอให้คุณที่สามารถเล่าเรื่องได้ใช่ไหมครับ กับอีกอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ภาพที่ได้จะต้องมีความ smooth มากครับ เพราะว่าถ้าภาพมันไม่ smooth ก็จะเป็นเออ คนดูก็จะแบบเวียนหัวใช่ไหมครับทำให้ requirement ของมันเนี่ยก็คือต้องเป็นเลนส์ที่มีน้ำหนักเบา ไม่งั้นถือแล้วกล้ามขึ้นไม่ไหว สอง มีกันสั่นในตัวที่ทำให้ภาพเนี่ยไม่ปวดหัวแบบโอ้โหสั่นเออไปเลยใช่ไหมครับ แล้วสุดท้ายภาพเลนส์ระยะเลนส์เนี่ยจะต้องออกไปทาง ultra wide ถึง wide ที่สามารถที่จะแบบสมมุติว่าคุณมีขาตั้งกล้องแล้วคุณจะเอื้อมอย่างเงี้ย คุณจะไม่จำเป็นที่จะต้องเอื้อมแบบโอ้สุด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 แขนเลยเพื่อที่คุณจะแบบได้เฟรมที่คุณพอใจอ่ะคุณอาจจะต้องถือได้แค่ประมาณนี้ผมว่าประมาณนี้ก็คือถือว่าถือว่าค่อนข้างเยอะมากแล้วใช่ไหมครับนั้นเลนส์ของคุณจะต้องมีความกว้างประมาณหนึ่งแต่ถ้าเลนส์ของคุณกว้างเกินไปเป็นช่วง ultra เลย ultra wide เช่น สิบสี่ มิลอย่างเงี้ยครับตั้งแต่ สิบสี่ มิลลงไปเนี่ยผมว่าเริ่มน่ากลัวแล้ว แล้วหาค่อนข้างยากและราคาค่อนข้างแพงนะครับถ้าเอาคุณภาพดีๆนะแล้วมีกันสั่นในตัวด้วยเนี่ยค่อนข้างหายากและแพงมากนะครับซึ่ง ในระยะ สิบสี่ ลงไปเนี่ยผมบอกเลยว่าเวลาคุณถ่ายอะครับ คุณจะได้ภาพที่แบบ เป็น fish eye แบบกึ่งกึ่ง fish eye แล้วอะยิ่งประมาณแบบ สิบ มิลนี่คือแบบ ไปเลยคือเละไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเลนส์ที่ผมแนะนำเนี่ย ผมว่าตั้งแต่ประมาณ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ มิลเนี่ย ผมคิดว่าเป็นช่วงที่ กำลังดีเลยนะ อืม ซึ่งผมก็จะมาแนะนำสองตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ที่ผมใช้ถ่ายวิดีโอที่คุณได้ดูเนี่ยมานานมากแล้วเพิ่งมาเปลี่ยนนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ Sony เอฟ อี ยี่สิบ มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดแปด จี ครับ เป็นเลนส์สำหรับ Content Creator ยอดฮิตเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่ามันติ๊กถูกทุก requirement ที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้เลย จะถ่ายหน้าตัวเอง ยี่สิบ มิล ก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเอื้อมแบบ มากเกินไป มีการสั่น แล้วก็ไม่กว้างมากเกินไป จนทำให้หน้าเราเนี่ยบวมนะครับ อ่า ก็เป็นอีกเลนส์ที่ดีนะครับ กับเลนส์อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราอยากจะแนะนำนะครับ อยากแนะนำเป็นช่วงเลนส์แบบซูมเลนส์ในระยะแบบ wide ถึง normal สักตัวเอาไว้เก็บ B-roll ประกอบเรื่องราวเนี่ยนะครับ อาจจะลองดูเป็นตัวนี้ได้ครับ ตัวนี้คือเป็นเลนส์ช่วงประมาณ สิบหกถึงสามสิบห้า นะครับ ซึ่งใน Sony เนี่ย ถ้าเป็นเลนส์ค่ายนะ ใน Sony เนี่ย มันจะมีเลนส์ สิบหก สามสิบห้า อยู่ประมาณ สอง ตัวมั้ง ผมไม่ค่อยแน่ใจนะ ตัวเนี้ย ตัวที่ผมมีนะครับ คือ สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ Zeiss อ๋อ มี สาม ตัวเนาะ สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ Zeiss นะครับ แล้วมันจะมี สิบหก สามสิบห้า เอฟ สองจุดแปด จี เอ็ม อันนั้นคือราคา บนสุด <laughs> บนสุดเลยนะครับ ไอตัวนี้จะอยู่ตรงผมเดาว่าน่าจะกลางๆ แต่ก็ไม่ถูกนะ อ่ะพูดตรงๆตัวนี้ไม่ถูกนะครับ เพราะว่าตัวนี้เลนส์ Zeiss นะครับ <laughs> ไม่ใช่เลนส์ไก่กาอาราเล่นะครับ อันนี้เป็นโซนี่กับ Zeiss นะ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีขายหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวนี้ ผมซื้อมาน่าจะประมาณ หกถึงเจ็ด ปีแล้ว เอฟ สี่ ก็ไม่ได้แย่สำหรับการถ่าย B-roll นะครับ หรือว่าถ้าเราอยากได้ความ smooth ในการซูมมากขึ้น มันจะมี Sony เอฟ อี สิบหก สามห้า เอฟ สี่ พี แซด จี ครับ พวกเลนส์ที่ Sony นะ ที่มันมีคำว่า P เอ่อตัว P แล้วก็ตัว Z นะครับ มันจะเรียกคำว่า power zoom นะครับ หรือว่าการซูมแบบไฟฟ้าวืดก็จะทำให้เวลาเรากดซูมอะครับ มันจะดู smooth มากขึ้นกว่าเดิม ก็เอ่อโดยสรุปเนี่ยเลนส์สำหรับ Content Creator เนี่ย ผมจะแนะนำให้คุณมีสักเลนส์สักสองตัว ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นเลนส์สำหรับถ่ายตัวเองสัก ยี่สิบ มิล สิบหก มิล ยี่สิบ มิลกำลังดี หรือว่าเอ่ออีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นเลนส์สำหรับการเก็บ B-roll เก็บเรื่องราวประกอบเรื่องราวต่างๆเนี่ยผมมองว่า สิบหก สามสิบห้า ก็เป็นช่วงที่ไม่แย่นะครับ จะเป็น สิบหก สามสิบห้า เอฟ สองจุดแปด ก็ได้ สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ ก็ได้ สิบหก สามสิบห้า ตัวที่เป็น เอฟ สี่ เป็น power zoom ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ติดนะครับ ถัดไปนะครับคือสายติด Portrait ครับ สายเที่ยวไปถ่าย Portrait ไปนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยผมแนะนำว่าใช้ normal zoom สำหรับการถ่ายภาพทั่วๆไป บวกกับเลนส์อีกสักตัวนึงถ่าย Portrait สวยๆนะครับ ถ้าเป็น normal zoom ยืนพื้น ผมก็ยังแนะนำ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด ที่ผมบอกไปในในกลุ่มแรกนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ก็ไม่ได้เลวเลยนะอ่ะพูดตรงๆไม่เลวเลยนะครับ บวกกับเลนส์ Portrait Portrait เนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณถือ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ อืมแล้วคุณอยากได้ Portrait แบบ โอ้เช้งอะเช้งขึ้นมาหน่อยเนี่ย ผมคิดว่าช่วง ห้าสิบ กับ แปดสิบห้า ละลายหลังสวยๆเลยเนี่ย ไม่แย่ ไม่แย่ ถ้างบไม่เยอะมาก อาจจะไปลงกลุ่มตัวที่เป็น เอฟ หนึ่งจุดแปด ราคากับน้ำหนักก็จะเบาลงไปหน่อย แต่ถ้าใครรู้สึกว่าชีวิตมันแบบไปให้สุดหยุดที่หมดตัวไป เอฟ หนึ่งจุดสี่ ลงไปได้เลยครับ อย่างเช่นตัวนี้คือ Sony เอฟ อี แปดสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ จี เอ็ม ครับ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าตัวสุดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเหมือนตัวนี้จะออก Gen สอง มาแล้วด้วยนะครับ อันนี้ผมใช้ตัวแรกอยู่นะครับ กับอีกตัวหนึ่งคือ ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสี่ จี เอ็ม ครับ ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ กับมันจะมี ห้าสิบ เลนส์ จี เอ็ม เนี่ย ในช่วง ห้าสิบ มันจะมี สอง ตัว มันจะมี เอฟ หนึ่งจุดสี่ กับ เอฟ หนึ่งจุดสอง นะครับ ก็คือมันจะเป็น เอฟ หนึ่งจุดห้าสิบ มิล เอฟ หนึ่งจุดสี่ จี เอ็ม กับ ห้าสิบ มิล เอฟ หนึ่งจุดสอง จี เอ็ม ก็ผมเคยซื้อมาแล้วตรงเอ่อห้าสิบ หนึ่งจุดสอง จี เอ็ม เนี่ย ปรากฏว่าผมขายครับ แล้วผมก็มาซื้อ หนึ่งจุดสี่ จี เอ็ม แทน เพราะผมรู้สึกว่า หนึ่งจุดสอง เนี่ย หนึ่ง คือหนัก หนักกว่า หนึ่งจุดสี่ อยู่แบบประมาณใหญ่ๆเลย สอง คือผมรู้สึกว่าพอมันเป็น หนึ่งจุดสอง เนี่ย Depth of Field มันบางมาก มันบางจนผมแบบรู้สึกว่า ห้าสิบ มันควรจะเป็นช่วงที่เราพอที่จะเล่นเรื่องราว มีการเล่าเรื่องต่างๆ จากจากข้างหลังได้อยู่แบบสักนิดสักหน่อยอะไรเงี้ย แต่พอมันเป็น หนึ่งจุดสอง อะครับ มันผมรู้สึกว่ามัน Depth of Field มันแบบมันบางเกินจนมันมันคือถ้าหน้าชัดหลังมันจะแบบเบลอหายไปเลย แค่ หนึ่งจุดสี่ มันก็เบลอหายไปแล้ว หนึ่งจุดสอง มันคือแบบขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ย อ่า ผมเลยรู้สึกว่าผมอ่ะไม่ค่อยถูกใจ หนึ่งจุดสอง เท่าไหร่ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ หนึ่งจุดสี่ แทนนะครับ แต่ว่าเลนส์พวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยครับ มันจะให้ความเบลอหลังที่สวย bokeh นุ่มๆนะครับ ถ่ายแฟนเนี่ย แฟนหลงได้แล้วครับ พี่ๆทำไมพี่ถ่ายรูปสวยจังนะครับ ก็แน่นอนว่าถ้าไปเลนส์ค่ายก็ต้องไป จี เอ็ม คมๆนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าโอเค คุณไม่ได้อยากได้แบบเลนส์ค่าย คุณอยากเล่นเลนส์นอกค่ายเนี่ย อีกค่ายหนึ่งที่ผมแนะนำคือ Sigma ครับ Sigma ในตระกูล Art Series เนี่ย พวกนี้คือแบบคม คมแบบคม คม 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 คมชิบหาย ในราคาที่น่ารักกว่า จี เอ็ม ซึ่ง อืม เท่าที่ลองเอาไปถ่ายมานะ เรารู้สึกว่าถ้าถ่ายผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงจะชอบ จี เอ็ม มากกว่า เพราะว่าเลนส์ จี เอ็ม รู้สึกว่าเวลาถ่ายออกมามันจะมีสไตล์ของความแบบนุ่มนวลฟุ้งๆมากกว่า แต่พอมันเป็น Art Series อ่ะผมรู้สึกว่าถ่ายผู้ชายอ่ะเหมือนผู้ชายมันจะดูแบบ เข้มอ่ะมันจะแบบ muscle I I have a muscle อะไรเงี้ยแบบมันมันจะมีความแบบคมมันจะมีความโชว์ imperfection บนบนผิวอ่ะผมรู้สึกว่ามันมันทำได้ค่อนข้างชัดเจนกว่าในฝั่งของ Sigma ตัวที่เป็น Art นะ Contemporary ผมไม่เคยใช้นะ แต่ว่าผมใช้ Art แล้วมันผมรู้สึกว่าผมผมเอาไปถ่ายผู้ชายแล้วผมแบบเร่ง contrast เข้าไปเร่งสูงๆเร่งแบบ sharpness เข้าไปขึ้นไปอ่ะผมรู้สึกว่ามันโชว์ความ imperfection ของผู้ชายแล้วออกมาแล้วมันดูแบบมันดู masculine มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ผมว่าอืมอาจจะอยู่ที่ชอบนะ เพราะว่าบางคนก็เอา Sigma ไปถ่ายผู้หญิงผู้หญิงก็ชอบนะ มันแล้วแต่คนจริง ๆ แล้วแต่สไตล์ของเราด้วยว่าเราเราเราชอบแบบไหนอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวผม ถ่าย portrait ผมก็ยังเลือก จี เอ็ม พูดมาขนาดนี้ผมก็ยังเลือก จี เอ็ม นะครับ <laughs> ผมยังชอบอยู่นะครับ โอเค สายต่อไปอีกสายนะครับ คือสายที่เน้นความคล่องตัวครับ เลนส์ไม่ต้องใหญ่มาก เน้น fix lens ทั้งหมดเลย ไม่ต้องมีซูมเลยนะครับเอ่ออย่างตัวเราเนี่ย เราก็จะเป็นคนในสายนี้นะครับ เราก็จะชอบใช้ สามสิบห้า อันนี้ ห้าสิบ สามสิบห้า อยู่ไหน แบร์สามสิบห้า อ่ะ อันนี้นะครับ เราก็จะชอบใช้เอ่อ Sony เอฟ อี สามสิบห้า มิล f หนึ่งจุดสี่ จี เอ็ม นะครับ เป็นเลนส์ตัวเดียวที่ถ่ายได้ทุกอย่างไปเลยอ่าถ่ายทุกอย่างไปเลยนะครับ หรือว่าถ้าสมมติว่าโอเค คุณมี สามสิบห้า ไว้ถ่ายของทั่วไปใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บ คุณบอกว่าโอเค เฮ้ย ฉันว่ารอบนี้ไปฉันต้องมีถ่าย portrait เยอะประมาณนึง งั้นกูจิบนี่ไปเลยครับ แปดสิบห้า จี เอ็ม ครับ f หนึ่งจุดสี่ จี เอ็ม ผมบอกเลยว่าไอ้เชี่ยนี่ถ่าย portrait แบบ ว้าว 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 มาก ๆ ถามว่ามีเอ่อถ้าถ้าใครถ่ายภาพนะ อาจจะแบบถามว่า แล้วทำไมเราถึงไม่ไปใช้ ร้อยสามสิบห้า f หนึ่งจุดสี่ อะไรเงี้ย มันอาจจะ extreme ขึ้นไปอีกไหมคำตอบก็คือผมรู้สึกว่า ในช่วง ร้อยสามสิบห้า มิลเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้าง extreme ไปในทางของ portrait มากเกินไปจน จนจนจนผมรู้สึกว่าผมไม่ไม่สามารถที่จะเฟรมตัวแบบให้ให้มัน ผมไม่สามารถจัดการเฟรมได้ได้ถนัดนักอะ่ะเออผมก็เลยไม่ชอบขนาด แปดสิบห้า เนี่ย เวลาถ่ายอะ่ะผมผมไม่ผมไม่สามารถที่จะถ่ายแบบ เออให้มันมีฉากหลังได้เยอะมากอะไรเงี้ยเออผมจะจัดการกับเลนส์ที่มันมีความซูม มันมีความแบบระยะแบบเนาะไปปลาย normal อย่างเงี้ยผมจะจัดการไม่ค่อยได้ ผมจะชินกับการใช้เลนส์แบบ wide ultra wide ซะมากกว่า ผมก็เลยค่อนข้างไม่ค่อยชินกับ ร้อยสามสิบห้า แปดสิบห้า ก็ยากแล้ว ร้อยสามสิบห้า ยากกว่าอะไรเงี้ยครับ เออ แต่ว่าพูดถึงคนสายเนี้ย คนในสายที่ใช้เลนส์ fix เยอะๆเนี่ยครับ คือบางทีอะถ้าสมมติว่าเราถือกล้องที่มันมีความละเอียดสูงๆ อย่างเช่นกลุ่มพวก เอ เจ็ด ซี อาร์ หรือว่า เอ เจ็ด อาร์ ทั้งหลายครับ เราแทบไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์ก็ได้นะก็คือหมายความว่าเราอาจจะถือเลนส์ สามสิบห้า มิล ถ่ายด้วย สามสิบห้า มิลหมดเลย แล้วเสร็จปุ๊บเอามา crop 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 ผลที่ได้ก็คือ setup เราอะแม่งเบาหวิวเลยเว้ย คือคุณนึกภาพนะ คุณมีแค่ สามสิบห้า หนึ่งจุดสี่ กับกล้องหนึ่งตัวคุณสะพายไปอะคุณถ่ายเชี่ยอะไรก็ได้ แล้วคุณจะซูมอะคุณจะซูมยังไง คุณก็แค่ crop ถูกไหมครับ แต่ว่าการ crop มันก็จะมี limit ของมัน เช่น สามสิบห้า เราอาจจะ crop ได้เทียบเท่าประมาณ สอง เท่า สอง เท่าก็ประมาณ เจ็ดสิบ มิล ถามว่า เจ็ดสิบ มิลแย่ไหม ก็ไม่ได้แย่อะก็ไม่ได้แย่ ถึงแม้ว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือถึงแม้ว่าเมื่อเรา crop แล้วอ่ะโอเค ช่วงมันจะใกล้เคียงกับ เจ็ดสิบ มิล แต่ถามว่า เอาเข้าจริงอ่ะมุมมองภาพอ่ะมันก็ยังจะเหมือนเลนส์กว้างอยู่ดี ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องทำใจเพราะว่าอ่ะมันก็เอาชนะฟิสิกส์ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันก็แลกกับ setup ที่เล็กจิ๋วแล้วก็ low profile สุดๆ เลยนะครับ สุดท้ายครับคือสายโปรครับ สายโปรสายน้างบไม่อั้นไม่เกี่ยงน้ำหนักจัดหนักจัดเต็มนะครับ เออสำหรับสายนี้นะครับผมว่า <laughs> คุณไม่ต้องพูดเยอะครับ คุณขอเชิญที่ G G G สีส้ม G Master เท่านั้นนะครับ ป้ายส้มจัดเต็มทุกเซตครับ ตั้งแต่ Wide ถึง Normal อย่าง สิบหก สามสิบห้า f สองจุดแปด จี เอ็ม Normal Zoom อย่าง ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ f สองจุดแปด จี เอ็ม Mark ทู นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ Daddy Daddy อย่าง เจ็ดสิบ สองร้อย ครับ ตัวนี้คือเรียกว่าอันนี้ F เท่าไหร่เนี่ย อ๋อไม่ใช่นี่ขอโทษ อันนี้มัน สองร้อย หกร้อย เออจริงๆผมมี เจ็ดสิบ สองร้อย อีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็เรียกได้ว่าถ้าคุณถือ สาม ระยะ ก็คือตั้งแต่ สิบหก สามสิบห้า ยี่สิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ สองร้อย หรือถ้าคุณบอกว่าคุณจะถือ สองร้อย หกร้อย ผมว่าไอเชี่ยนี่แม่งไม่ใช่ถ่ายคนแล้วครับ แม่งนกแล้วครับ อันนี้แม่ง เอ่อไม่นกก็ปาปาเล็กซี่ แม่งก็ซาแซงแล้วน่ะไอเชี่ยตัวเนี้ย คือผมว่าแม่งสเกลซาแซงแล้ว ก็ ถ้าคุณถือประมาณเนี้ย ผมว่า คุณถ่ายได้ทุกอย่างครับ ครอบคลุมระยะแต่แบบ สิบหก ถึง สองร้อย หรือถ้าคุณถือไอเชี่ยนี่ด้วยก็ตั้งแต่ สิบหก จนไปถึง หกร้อยอะครับ ก็ ก็ถ่ายตั้งแต่สากกระเบือเลยรบอะครับ แต่บอกเลยนะครับว่าหนักชิบหายครับ เอาแค่ เจ็ดสิบ สองร้อย เนี่ย ยกก็แย่แล้วครับ แล้วถ้าคุณจะถือไอเชี่ยนี่เข้าไปอีกนะครับ อันนี้ สองร้อย หกร้อย เอ่อ บ้าบอคอแตกมาก แต่ว่าระดับสายน้าสักอย่างเนี่ย ร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วใช่ไหมครับ ไม่งั้นก็เอาเลนส์ใส่กระเป๋านะครับ แล้วก็ลากแม่งเลยครับ โอเค ทั้งหมดที่เรายกมานะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเซตพื้นฐานที่หลาย ๆ ครั้ง พูดตรงๆ เราอาจจะไม่ต้องใช้เลนส์ที่แพงมาก แต่เราก็ได้ภาพที่คุณภาพดีได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเลนส์ที่ดีคือเลนส์ที่เราใช้ครับ และเหมาะสมกับทริปและสไตล์การท่องเที่ยวของเราอ้อและอย่าลืมครับว่านอกจากเลนส์แล้ว อย่าลืมเอา เอส ดี card และก็แบตไปด้วยนะครับ เพราะว่าไปถึงที่แล้วกล้องไม่ติดเพราะมึงลืมแบตหรือว่าลืมการ์ดเนี่ย หน้าแห้ง <laughs> หน้าแห้งกันมาแล้วครับ หน้าแห้งกันมาหลายคนแล้วผมด้วยครับ แล้วทุกคนล่ะครับ มีเซตเลนส์ในดวงใจตัวไหนบ้างก็คอมเมนต์มาป้ายยากันหน่อยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวิวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย